วันนี้เราอยู่กับกองละครที่เป็นซีรีส์ที่กำลังจะแบบโอ้โห ทุกคนกำลังจะจับตามองว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวงการทีวีของไทย แต่จริงๆมันไม่ใช่ทีวีใช่ไหมมันคือ
มันมันมันเป็น Facebook Live Series ปืนเออ
มันคือบน Facebook อืม ในฐานะผู้กำกับ
ครับ
พี่วูดดี้นะ ผมเป็นลูกน้องพี่เนาะแล้วก็ไม่เคยเห็นพี่ทำอะไรแบบนี้มาก่อน
อ่า
รู้สึกว่าแบบซีรีส์เรื่องเนี้ย มีการตีข่าวว่าเฮ้ยสิบแปดบวก
เออ
ทำไมถึงสิบแปดบวกพี่
พี่ว่ามันเป็นเพราะว่าด้วยเนื้อหาด้วยประเด็นที่เรานำเสนออะไรเงี้ย
อืม
มันมันค่อนข้างจะ ไปในโซนที่เรา รู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วมันมันจริงมาก
อืม
มันจริงมากแล้วถ้ามันจริงมากปุ๊บเนี่ยเราคงจะไม่เล่นกับเรื่องเด็กๆเราคงจะเล่นกับเรื่องที่มันเป็นวัยรุ่นตอนตอนต้นตอนกลางตอนปลายแล้วก็
อืม อืม
คิดว่าคนที่สิบแปดอัพดูแล้วมันจะได้อรรถรสมากกว่า
อืม
และสิบแปดบวกไม่อยาก ไม่อยากให้คิดว่ามันโอ้โหมันเป็นซีรีส์ผู้ใหญ่
อืม
เอ่อเป็นฉอไม่ใช่แต่แค่
อืม
คนที่มีปัญญาหรือคนที่มีวุฒิภาวะดูแล้วมันจะ
อืม
เก็ตง่ายพี่ว่าละครทุกเรื่องอะในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีหรือว่าทางโซเชียลต่างๆมันต้องมันต้องมีวิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างมากเออแต่ก็เลยก็เลยชี้ชัดให้ชัดเจนคือตีหัวเข้าบ้านให้
อืม อืม
get เลยว่าละครนี้ไม่ใช่ของเด็กนะ
อ
เออปืระมาณนี้ประมาณนี้
ม ก็คือต้องแบบมีมีสมองนิดนึงในการที่จะพูดในในในการที่จะในการที่จะดูหรือเปล่า
คือ คือต้องต้องมีต้องมีต้องมีเขาเรียกว่ามีสติหนึ่ง
อืม
แล้วก็มี วุฒิภาวะ
วุฒิภาวะ
สูงพอสมควร
ก่อนที่เราจะมาทำเป็นซีรีส์เนี่ยเรามีการ casting กันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะคราวเนี้ยอยากรู้ว่าเด็กๆแต่ละคนรู้ไหมว่าการที่เรามา
ครับ
casting เนี่ยเราต้องมาเล่นซีรีส์เรื่องที่มันต้องสิบแปดบวกอย่างเงี้ย
ต้องต้องถามเขาต้องถามเขา
อ่ารู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมพอทราบไหม
อ่าถาม
อืมตอนแรกไม่รู้ครับ
อ่า
ยังไม่รู้เป็นแนวไหนครับผมมา
แล้วตอนที่ casting เขาแบบเขาเขาเขาโยนแบบโจทย์อะไรให้เราทำ
casting ตอนนั้นก็ค่อนข้างเป็น improvise เองครับเขาจะสร้างโจทย์เล็กๆมาให้แล้วเราให้ตีบทตีบทตอนนั้นครับ
อืม
อืม
อืมโอเคซีรีส์ชื่อว่า
ใช่
Beauty and the Boys
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ป่ะซีรีส์แล้วสองคนนี้ล่ะเป็นไง
ใช่ครับ
casting เจออะไรมา
ก็ก็เป็นจริงๆแล้วมันเป็นการ casting ธรรมดานะคะ แต่คือก็พี่วูดดี้จะพยายามบทนี้ล่ะบทนี้ล่ะบทนี้นะ
อ่า อืม
โดยไม่ได้บอกว่าเออ you ต้องเล่นเป็นคนนี้นะ you ต้องเล่นคนนี้ก็คือส่งส่งส่งไป
อืม อืมคือที่เตรียมที่คือที่เตรียมตัวมาก็ ไม่ได้ใช้อะไรเลยถูกไหม
ไม่ค่ะเลียวมาก
อ่ะ
ใช่ธรรมชาติมาก
มาถึงสองคนนี้เป็นไง
ครับ
ฟางกับ
วิลเลียม
วิลเลียมนะ
ฟังก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันค่ะคือฟังมารู้อีกทีก็คือตอนตอนที่พี่เขาให้บทมาว่าเป็นนุ่น
อืม
แต่ว่าฟังก็ยังไม่รู้ว่า
อืม
สิบแปด บวกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบโอเค ไป cast พี่เขาก็บอกให้ improvise อะไรเงี้ย หนูก็ improvise เองเลยทุกอย่าง
อืม เล่นทุกอย่างโดนสด
ใช่ ใช่ด้นสด
โดนสดกันไป
ครับ ก็วิลเลียมตอนแรกแค่แค่เป็นบอสครับ
เราลาวิลเลียม อืม
ก็เปิดมามา cast ก็ได้เล่นกับฟางเลย
เล่นกับฟางเลย
ใช่ครับ ก็อย่างบทที่ได้รับพี่วู้ดดี้เขาจะ ให้มาเล็กๆครับ ว่าเราต้องรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เล่นไปตามอารมณ์
อืม
แล้วก็
อืม
มันจะมีสองครั้ง ครั้งแรกคือธรรมดาก่อน
อืม
ครั้งที่สองเขาจะมีบทมาให้
อืม
แล้วพอ cast สักพักหนึ่งพี่วู้ดดี้บอกไม่เอาละ
อ๋อไม่เอาละ
ฟังพี่
อืม
เดี๋ยวพี่บอกเรื่อง แล้วเราก็เล่นเอาเลย
เคยแอบเคยแอบพูดในใจว่าแบบไบโพล่าหรือเปล่า
ใช่
เคยแอบแอบนึกในใจมีปะมีปะ
<laughs> ไม่ครับ
ไม่มีไม่มีโอเคไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงคิดอ่ะให้เราแล้วแบบละครอย่างไร live series มันเหมาะกับการเปลี่ยนใจ last minute มาก เพราะว่าพอเราลองทำดูไอ้ทฤษฎีที่เราคิดว่ามันใช่ปืน
อืม
พอทำจริงเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ
อืม
อย่างเช่นเราเริ่มต้นความฝันของเราเลย ตอนที่เราคุยกับยีนคนเขียนบทยีนอาชิตะ
อืมอืม
อ่าซึ่งส่งบทมาให้เราเพราะเราบอกบอกว่าเราทำ Facebook Live
อืม
เราเกิดมากับ Facebook Live แล้วตอนนี้เราอยู่กับ Facebook Live
อืม
เราอยากทำละคร Facebook Live
อืม
โยนโจทย์ให้เขา
อืม
เขาก็ตีกลับมาเป็นเรื่องราวของสามพริตตี้
อืม
ที่มีความฝันว่าจะเป็นสุดยอดของพริตตี้คืออะไรรู้ไหม
อืม
คือ
คืออะไรบิวตี้
คือถูกต้อง คุณรู้หรือเปล่าว่า
อ๋อ
Beauty นี่คือสุดยอดของพริตตี้
จริงเหรอ
อ๋อนี่คือที่มาของ Beauty and the Boys
อ๋อเหรอ
ดังนั้นเวลาพริตตี้ทั่วไปเนี่ย เมื่อเขาทำงานสักพักหนึ่งเนี่ยเขาสมมติไต่เต้าไปถึง top ตัว top เนี่ยเหมือนอ้ำพัชราภาของวงการบันเทิง
อืมอืม
แล้ววงการพริตตี้เนี่ยตัว top คือ Beauty
บิวตี้
ถูกต้องอ่ะ
อ๋อนี่คือเอาจริงๆคือวันนี้ก็เพิ่งรู้
ก็หลายคนที่ดูอยู่ก็คงเพิ่งรู้วันนี้นี่แหละ
อ๋
แต่ในวงการเขาจะไม่พูดกันพอยีเขาเขียนบทเขาตีออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เฮ้ยอันเนี้ย
อ
work เหมาะจะไลฟ์ถ่ายทอดสด
อืม อืม
แล้วเราก็หวังว่านักแสดงที่มาเล่นก็คือเล่นสดเลย เหมือนละครเวทีดังนั้น
เล่นสด
Facebook Live Series ก็คือละครเวทีที่มีฉากเหมือนละครปกติแต่ถ่ายทอดสดใน
อืม
Facebook Live
อืม
ดังนั้นมันต้องมีสามขยักนักแสดงก็จะไม่ยึดติดกับบท
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นเป็นบทมากเกินไป มันดูเป็นละครละคร
อืมมันก็ดูเป็นบล็อกใช่ไหม
แต่ อ่าและที่นี่เป็นกล้องตัวเดียว
อืม
ความรู้สึกก็เหมือนคุณถ่ายทอดสดไลฟ์ตลอดเวลา แต่ถามว่าสำหรับซีซั่นหนึ่งของเรา
อืม
Beauty and the Boys นะครับ
อืม อืม
มันจะสดไลฟ์อะไรยังไงอยากให้ติดตามกันมากกว่า
อยากให้ติดตามอืม
แต่ก็ไม่จะบอกปืนว่าเนี่ยทุกครั้งที่เจอกันในกองเราก็จะเปลี่ยนโจทย์เสมอ
อ่า
อย่างเช่นชื่อของนักแสดงครับ จากเดิมที่ยินเขาวางไว้ มีทั้งหมดกี่ตัวละครนะครับพี่
อืม
มีห้าตัวละครครับ
ครับ
ห้าตัวละคร
มีบอส มีนุ่น มีต๊อบบี้ มีโบ๊ท มีตูน แล้วก็มีไอซ์
แต่ปรากฏว่า
อืม
อ่าหกตัวละครครับขอโทษที ก็เอามาจากน้องๆในทีม เอส ทู โอ ซึ่งเขาเป็นคนที่ดูแบบมี character แล้วก็มีความสามารถ
อืม
เราอยากจะเอาเข้ามาผลักดันต่อ
อืม
แต่ปรากฏว่าเขา
อืม
cast ไม่ผ่าน
อ้าวเหรอ
cast ไม่ผ่าน cast ไม่ผ่าน
มัน
เกิดเกิดการเท
มันมีที่มา
เราอุตส่าห์
มันมีที่มา
เกิดการเท
เขียนบทมาให้เขาอ่ะ
ไม่ใช่เท ไม่ใช่เทอ่ะ
ใช่เราอุตส่าห์เขียนบทมาให้เขาใช้ชื่อเขาแล้วปรากฏว่าเขาบางคนก็อาจจะมีจังหวะในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาไม่ได้งานนี้ ก็เลยกลายมาเป็นวิลเลียม
อ๋อ อ่า
ฟางแล้วก็เป้เข้ามาแทนเอายังมีต็อบบี้อีกคนตอนนี้ต็อบบี้ทำหน้าอกอยู่
เป้อ๋อ ทำหน้าอกอยู่
เพิ่งทำเมื่อวานแล้ววันนี้พักฟื้นครับ
โหดูทรหดอดทนเหมือนกันนะ
ในเรื่องนี้เป็นซีนทำหน้าอกจริงๆ
ก็มันจะบอกว่าทำไปปุ๊บเราก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เขาเป็นชื่อจริงของพวกเขา
อืม อ๋อก็คือเป็นชื่อของเขาเองเลย
ตูน
ใช่
ทุก
จริง
ตัวจริง
อย่างเลย
ๆโบ๊ท
อืม
เป้
อืม
ปางวิลเลียม
ปางวิลเลียมทุกอย่างเลย
อ่าแล้วก็จะมีตอบบี้คนหนึ่งซึ่ง
ตอบบี้คนหนึ่ง
ในเรื่องเนี่ย ผ่าหน้าอกจริงๆแล้วก็ไปผ่าที่ เอฟ Clinic
เอฟคลินิก
partner ของซีรีส์นี้
อืม
โอ้โห ผ่าจริงอ่ะก็เลยให้เห็นว่าอย่างวันเนี้ยไม่สามารถจะมาร่วมซีนได้เพราะว่าเขาต้องเตรียมตัวสำหรับเข้าซีนในวันต่อไปดังนั้นก็เลยไม่สามารถมานั่งได้
อืม อืม นั่นแสดงว่าเราก็จะได้เห็นซีนเกี่ยวกับเรื่องของการ
เป็นครั้งแรกมั้งครับที่เป็นละครซีรีส์ไลฟ์ที่มีการโชว์ให้เห็นการผ่าแล้วก็ทำจริงแล้วคุณจะได้เห็นตอบบี้เนี่ยตอนต้นนมเป็นยังไงโบ๊ทอธิบายดิ
ผ่าอกไหม อืม
ไม่มีไม่มีเลยคือแบบเหมือนผู้ชายเลย
เออ
อืมมันหันหลังคุยกับเราใช่ไหม
ยังมาหาว่าเมาน้อง <laughs> ก็คือไม่มีเลยแล้วคราวนี้ก็แบบเออเลือกแล้วเป็นตอบบี้ต้องเป็นคนทำ
<laughs>
เออ
อืม
ก็แต่เขาตอนนี้คือสวยมาก
อืมแต่ความสนุกก็คือยังไม่จบเพราะว่ามีดาราที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะมาร่วมสมทบด้วยพี่วูดดี้คือมีใครบ้างอะไรเงี้ย
เออ อันนี้ก็ อันอันนี้ก็อันนี้ก็อีกก็คือเราทำไปเรื่อยๆตอนแรกเดี๋ยวก่อนที่มาของเรื่องนี้คือ อยากทำอะไรสนุกสนุก Facebook Live
อืม
เอาโจทย์ให้เขาเขาเขียนมาแล้วก็กะทำเองขำๆสนุกสนุกกับทีม
อืม
เอส ทู
อืม
พอไปมามัน go so big อ่ะมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใหญ่ขึ้นถึงขั้นที่ว่าเฮ้ย ไหนๆทำละครทั้งทีแล้วเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยในวงการมาเติมมาแซมหน่อย
อืม
ก็เลยยก เอาเอาคนใกล้ตัวก่อนทีมตื่นมาคุย
อ่ะ อ่ะ
มี แจ็ค
นี่แจ็ค
กุ๊บกิ๊บธัญญาอ้นกวาดมาหมดกวาดมาหมด
กุ๊บกิ๊บ อันนี้อ้น ก็หมดนะ
ทุกคนได้ปรากฏในเรื่องนี้คนละประมาณสัก กี่นาทีเป้
สองสามนาทีฮะ
อ่า
สองสามนาที
ใช่ในเรื่องเนี่ยเป้เนี่ยเล่นเป็นเทรนเนอร์
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เล่นยิมอยู่กับเจ้าตูน
ผมเป็นลูก train
อืม
คุณเป็นอ่า
ลูก train ครับลูก train
เป็น member ฮะ
เป็น member
อ่า
เต้เป็นเทรนเนอร์ผม
ใช่
เป็นเน็ตไอดอลแล้วเสร็จแล้ว
เน็ตไอดอลด้วย
ก็ในยิมเนี่ยก็จะมีพี่นึกภาพไงไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากจะให้มีคนหุ่นดีมาอยู่ในในในฉากเพราะเรื่องมันบอกว่ามีเทรนเนอร์ที่มีเพื่อนเทรนเนอร์แล้วก็มีลูกค้าเขาเขียนมาอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ใครวะที่เป็นเพื่อนเราในวงการหุ่นแม่งดี
อืม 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 อ่ะ
เฮ้ยนึกถึงพ่อเจจินไต
อ่าเจจินไต
ก็เลยโทรหาเขาเจแบบผมมาพร้อมกับกำปั้นพร้อมกับเต้มากันหมดพี่
มากันทั้งแก๊ง
มากันครบแก๊งเออื
อ ม
ก็เลยเพิ่งถ่ายกันอีกวันหนึ่งเนาะถ้าถ้า insert ภาพจะเห็นว่าโอ้ เขาเล่นกันขนาดนี้เลยอ่ะ
ลุกเป็นไฟ
เขาฟิตหุ่นกันสองอาทิตย์อ่ะ
อืม
เพื่อจะอาบน้ำ
อืม
ให้กับเรา
คราวเนี้ย
กับ
ที่พี่บอกว่าเออสเกลมันเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นอ่ะ
อืม
คำถามนี้สงสัยคือก็แค่ on ใน Facebook อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำไมถึงแค่นั้นพี่
พี่ว่าด้วยเนื้อหาด้วยรูปแบบเนี่ย มันก็ต้องเป็น Facebook Live นะตอนเนี้ย
อืม
เพราะเราไปไหนก็มีแต่คนพูดถึง แล้วมันเป็นสื่อหลักๆ
อืม
ที่เราทำอยู่
อืม
นะและที่ Woody World ปืนก็รู้ดีว่าเรามาทางนี้อย่างจริงจังแล้วเราก็รุกทางตลาดนี้
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดจะต้องทำ Facebook Live อะจะเป็นใครถ้าไม่ใช่ Woody World
อ่า
นั่นแหละใช่ไหมด้วยความที่ว่าเราเองก็ดูกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ชอบ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออ ปีนี้เป็นปีที่เราเองส่วนตัวกันนะ
อืม
เราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อืม
คิดในใจช่างแม่งว่าใครจะว่าอะไรยังไงเราเราอยากทำอะ
อืม อืม
ก่อนตายเราต้องลองถูกป่ะ เราลองมาหมดแล้วงานส่วนกำกับเนี่ย
อ่า อ่า
Woody World จะรู้ดีว่าพี่จะพูดเยอะมากเป็นสิบปีแล้วว่า
อ่า
กูอยากกำกับ
อ่า
แต่ปีเนี้ยขอลองเริ่มกับอะไรเล็กๆ แต่รู้สึกจะไม่เล็กละเออเออเออ
อ่า
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วเราก็ฝันว่าอนาคตก็จะมีผู้กำกับน้องๆหน้าใหม่ในวงการที่อยากจะลอง
อืม
ฉีกไปจากกรอบเดิมๆเราบางทีเราดูละครดูการเล่นแล้วรู้สึก
อื ม
เฮ้ยมันน่าจะ real กว่านี้
อืม
หรือว่าภาพที่นำเสนอเฮ้ยมันน่าจะดูแล้วมันโดนกว่านี้หรือว่า
อืม
มันน่าจะ พอแล้วอะกับภาพเดิมที่เราเห็น
อืม อืม
พี่ว่าการทำเรื่องนี้มันเป็นการปฏิวัติดังนั้นถ้าถ้าถ้าจะปฏิวัติแล้วเนี่ย
อืม
เราก็คงจะไม่ไปฉายทางฟรีทีวี
อืม
ใช่ไหมครับแต่แต่ที่แน่ๆหลังจาก on air ในเฟซก็คงจะดูกันใน เดี๋ยวจะประกาศตรงนี้แล้วกันใน YouTube
อืม ใน YouTube อืม
อ่าของ Woody Talk Channel เช่นกันดังนั้น
ใช่
เรามีช่องแล้วไงปืนเราก็คงไม่ไปฉายที่อื่นอ่ะเอออะไรเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ ไม่ต้องไปง้อใครใช่ปะไม่ต้องไปง้อใครแล้ว
อย่างน้อยอย่างน้อย
อ่า
อ่าแล้วเรามีนักแสดงดีๆเออ
ครับ อ่าใช่คราวเนี้ยนอกจากความแซ่บไม่ว่าจะเป็นเรื่องพริตตี้เรื่องศิลปกรรมเรื่องหลายๆอย่างแล้วมันมีเรื่องของชายรักชายเกิดขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาสลับที่กันนี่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 อ่ะสลับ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 ที่กัน
คือยังไงเอ่ย คือยังไงเอ่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
บัวมานี่เลย
อ่า
มาก
อ่า
ต้องสลับ
เดี๋ยว
อ่าอ่า
ไม่ใช่
ขอโทษ
ชายรักชายเกิดขึ้น แต่ชายรักชายคู่นี้ไม่ในชีวิตจริงเป็นผู้ชายปกติ
อ่า ผู้ชายทั้งคู่
แต่พอเล่นเรื่องนี้ก็เป็นเกย์ละเรียบร้อย
อ่ะสรุปคือสรุปคือตอนนี้สถานะยังไงยืนยัน
เอาเป็นเกย์แล้วเป็นเกย์แล้ว
ยืนยันสิ
เป็นเกย์แล้วครับ
เป็นเกย์แล้วเป็นเกย์แล้ว
เป็นละ
อินอินจัด
ใช่
อินจัดจริงอะจริงวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง นี่ตอนแรกตอนแรกไม่ไม่ผู้เล่นผู้เล่น
เออ
คือในเรื่องเนี่ยเอ่อเป้เนี่ยเป็นแฟนกับโบ๊ท
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไปไปมามาปุ๊บ มีปัญหากันนิดหน่อย
อืม
แชร์ให้ไม่ได้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวมัน spoil
อื มอืม
มีอะไรกัน เออด้วยด้วยด้วยอารมณ์ที่แบบ
อืม เพราะเพราะเพราะเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรหรือเปล่า
ต้องติดตาม
อ่า
บอกไม่
ได
หุยบอกเขาหน่
ได้
้
อยคิดนึงสิตูน
อ่า
มันมีเรื่องบางอย่างทำให้เราต้องมีอะไรกัน
เออโอเค
ประมาณนี้ดีกว่า
คือต้องบอกก่อนว่ามันสะท้อนชีวิตจริงครับ
เอามันสะท้อนชีวิตจริงว่างั้นเถอะแต่ชีวิตจริงเราไม่เป็นเหมือนในละครนะไม่เป็นเหมือนในซีรีส์ใช่ไหม
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นนะโอเคโอเค
เราเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วที่เราเห็นแต่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ซีรีส์เกย์นะอย่าอย่าเข้าใจผิด
อืม อืม
นี่ไม่ใช่ซีรีส์เกย์หรือว่าซีรีส์แรงหรือว่า แต่ด้วยภาพตัวอย่างมันอาจจะออกไปในทางนั้นแต่อยากให้ดูเพราะว่า
อืม อืม
ทุกตัวคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้จริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆด้วยแล้วคนดูก็จะรู้สึกขนลุกบางทีเรากำกับไปแล้ว
อืม อืม
เอ้ยนี่นี่นี่มันคือชีวิตของเพื่อนเรานี่หว่าแต่นี่มันชีวิตของคนที่เรารู้จักนี่หว่าดังนั้น
อืม อืม
ทุกตัวละครอยากบอกทุกคนที่ดูเบื้องหลังอยู่ตอนนี้ว่า มันจริงหมด
อืม
เออมันจริงหมดถึงขั้นที่ว่าคุณคงจะได้เห็นตัวละครแบบนี้ในชีวิตคุณไม่มากก็น้อยแต่แต่อยากให้เก็ตว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไป
อืม อืม
ไอ้ความ ความแปลกของตัวละครเนี่ยทุกคนมันมีมีปมในใจหมดอะเออแล้วมันต้องดูให้จบมันถึงจะคลายเออ
อืม อืม
ประมาณนี้
โอเคนี่คือซีรีส์ทุกคนอ่ะต้องบอกว่าควรที่จะจับตามองซีรีส์ Beauty and the Boys นะครับผมฝากกันนิดนึง
ครับ
เริ่มออกอากาศวันแรกวันไหนกี่โมงที่ไหนอะไรยังไง
ให้นางเอกคนเล็กเลยฮะ
อ่ะฟังลองหน่อยสิ
วันที่
อ่า
สิบสี่ มีนาคมค่ะ เวลา สามทุ่มตรงที่ Woody World ค่ะ
อ่า Facebook วูดดี้
อ่าเฟซบุ๊ก
ใช่
คนไปนั่งรอหน้า Woody World นั่งรอหน้า
ใช่ อ่ะเฟซพี่วูดดี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วยนะคะ
เออ
ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะ
อ่
ใช่
เป็นงานที่
า
พวกเราตั้งใจอย่างเต็มที่อยากให้ทุกคนดู
อืม
นะครับก็ออกอากาศวันอย่างที่บอกสิบสี่แล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องปืนด้วยนะเป็นงานแรกที่ปืนสัมภาษณ์นะครับ
ขอบคุณนะพี่
และปืนทำได้ดีไหมฮะ
ดีค่ะ
ได้ดีครับผมไม่ปืนนะครับ
ขอบคุณนะพี่
ให้ปืนปิดรายการเลยครับ
อ่าก็อย่าลืมติดตามอย่างที่บอกเลยซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากนะครับผมซีรีส์ Beauty and the Boys นะครับผมสามทุ่มวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะที่ Facebook Woody ที่เดียวเท่านั้นใครที่ไม่ได้ดูไม่ได้ชมบอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกเสียดายแน่นอน อ่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่สำคัญคือหลังจากจบเราแล้ว
ครับ อ่า
ต้องถ่ายต่ออีกด้วยถูกไหม
ใช่ถูกต้อง ถึงเที่ยงคืนเท่าคืนนี้
ได้เดี๋ยววันนี้เราไป go work กันต่อนะกับกองนี้นะครับผมกองละครของซีรีส์เรื่องนี้กันเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ